กลับมาพบกับพวกเรานะครับ
ครับ
คุณมีที่เรามีทางกับคอนโดให้ฝรั่งเช่านะครับ เรามีเคสมาดูกันซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างที่บอกนะครับอาจารย์
อืม ครับ
ครับผม
เถินคณบดีคณะสถาปัตย์นะครับมหาวิทยาลัยรังสิตมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ท่านทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านรู้สึกสนใจรู้สึกอะไรต่างๆ อยากโทรเข้ามาเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นนะครับแล้วก็
ที่หน้าจอ
หน้าจอแล้วก็เดี๋ยวเบรกต่อไปนะครับหรือเบรกเนี้ยโทรมาก่อนได้เลยนะครับอยากสอบถามว่ามีคอนโดอยู่แล้วจะให้ฝรั่งเช่าเนี่ยทำยังไงได้บ้าง นะครับเดี๋ยวเราไปดู case study กันกรณีศึกษาไป
มีฝรั่งอยู่แล้วได้ปะหรือต้องมีคอนโด
อ๋อมีฝรั่งอยู่แล้ว <laughs> คอนโดครับอาจารย์
มีคอนโดเขาไม่จะมีฝรั่งอยู่แล้ว
มีคอนโด ก็เลย
ถ้า มีฝรั่งอยู่แล้วอันนั้น
จะให้ฝรั่งเช่า
อ๋อ
ใช่ไหมอ๋อแต่ถ้ามีฝรั่งแล้วจะไปให้คอนโดหรืออะไร
ใช่ เออ
อันนี้ที่ไหนก็ได้แล้วอาจารย์
อันนั้นเป็นเอเจนต์แล้วครับอันนั้นเป็นเอเจนต์
อันนี้ที่ไหนก็ได้อ่าโอเคโอเค
อันนึงนะอาจารย์ผมอันนี้เป็นคอนโดของเพื่อนเรานี่เอง
ครับ
นะครับและเขาก็ตั้งใจนะครับอันนี้เป็นภาพภายนอกนะครับพอดูกันไปนะครับมี Facility เราถ่ายมา
อ๋อ อื ม
ให้เห็น
มีสระว่ายน้ำมีอะไร
แถว
ไม่เอี่ยม
ต่าง
ไหนอะเนี่ย
เลยไม่
แถวไหนอะ
ๆนะครับก็เป็นคอนโดในเมืองเนี่ยนะครับพูดกันง่ายๆ
เหรอ
ครับ
ติดเส้นรถไฟฟ้าอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
อยู่ฝั่งธนแต่ติดเส้นรถไฟฟ้าสามารถมาสยามหรือมาสีลมอะไร
ส่วน
อืม
สบาย
ต่อขยายใหม่ใช่ไหมฮะครับ
ใช่
ไม่กิ๊กกิ๊กเลยนะเนี่ย
ทีนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวนี้คอนโดอย่างนี้เยอะ แล้วราคาไม่แพง
ใช
อืม
เขาก็อยากซื้อไว้เนี่ยไว้เก็งกำไรด้วยพูดกันง่ายๆ
่ อืม
อ่า
ก็อยู่ไปก่อนอยากจะแต่งงานแล้วก็อยู่ไปแล้วเดี๋ยวพอมีบ้านก็กะว่าเอาอันนี้แหละ
อืม
ให้เช่า
ให้เช่าให้ฝรั่งเช่า
อืมแต่ถ้าพูดเรื่องคอนโดเนี่ยนะจริงๆเราก็ทำรายการเกี่ยวกับคอนโดมาเยอะนะ
ครับ ครับ
นึกถึงนะ10 ปีที่แล้วเนี่ยแถวสีลมสาทรเนี่ยนะ
ครับ
สองสามหมื่นเองนะแล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกโอ้แพงจังเลยเนี่ยจะไป
ตารางเมตรเหรอครับ
ราคานะฮะราคาขาย
ตารางเมตร
ตอนนี้150,000 200,000
ตอนนี้แสนสองคือเกือบ10 เท่าอ่ะโอ้ยถ้าตอนนั้นซื้อไว้ตอนนี้ก็เป็นเศรษฐีไปแล้วนะ
ใช่ อืม
อืม
แล้วตอนนี้จะซื้อไหมครับอนาคตอาจจะขึ้นอีก10
มัวแต่
เท่า
เอาแต่จริงๆทุกวันนี้เราก็ขึ้นหลักแสนใช่ป่ะเราก็บอกโอ้แพงคือทุกทีมันไม่มีถูกอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
พวกนี้มันก็แพงอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะ
อันนี้เท่าเดิม
คือเงินในกระเป๋าเราเนี่ยมักจะไม่
อันนี้เท่าเดิม
อืม
เหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนั้น
มันจะเล็กอยู่เสมอ
ครับ
เล็กกว่า
ใช่ไหมอ่า
ครับ
ทีนี้พออย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้โมเดลเนี่ยที่ทำคอนโดหรืออะไรก็ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็มีทั้งตลาดใหญ่ๆที่ห้องใหญ่เลยเหมือน
อืมเล็ก
ครับ
บ้านแต่อันนี้เป็นห้องเล็กๆนะครับทีนี้มาดูภายในห้องกัน
ๆครับ
อืม
อืม
อ๋อ
ผมว่าคุ้นตานะครับเป็น
standard ทั่วไป
standard ทั่วไปเปิดเข้ามาเจอห้องรับแขกเล็กๆแล้วก็
อ่า
อืม
ซ้ายมือนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็
ห้องน้ำชุดครัวเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปแถมเข้ามาให้
pantry เล็กๆ นี่เป็น
อืม
ครับผม
สูตรเลยต้องบอกก่อนว่าเราซื้อคอนโดเนี่ยเขาจะอย่างนี้มานั่นแหละ
อืมฟ้าขาวฝ้าขาว
ใช่ใช่
อ่
ครับ
ใช่ไหม
นะ
า
พื้น
ครับ
พื้นปาเก้ลามิเน
ลามิเนต ลามิเนตด้วยครับ
เนตผนังขาว
ตอ๋อนี่ลามิเนตโอเคอ่า
ครับ
นะครับถัดมาอีกอันหนึ่งพอไปห้องนอนอันนี้
ครับ
อื
เป็นด้านข้างก่อนอาจารย์ก็คือ
ม
อ่าฮะ
ซ้ายมือเนี่ยเป็น pantry ซึ่ง
เปิดมา
อืม
เห็นมุมแสงจากภายนอกเข้ามาได้
อ่า take view
ครับ
มุมขวาเป็นห้องน้ำก็เป็นซองเล็กๆแหละ
ก็เป็น
อืม
นะ
ซอกๆเล็กๆพออาบน้ำได้
เหมือน เดินเข้าไปแล้วก็แบ่งก็ล้างหน้าแล้วก็โถแล้วก็อาบน้ำ
ครับ
คอมแพคคอมแพค
ทั่วไป compact เล็กๆเขาบอกเลยว่าคอนโดเนี่ยอยู่เองนะแต่อยากให้มันมีความ
อืม อืม
มีความเป็นไปได้ในอนาคตที่ฝรั่งจะเช่าหรือเขาอยากที่จะทำให้เช่าเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นต่อไปเนี่ยอีกอันนึงฝั่งข้างขวาเนี่ยเป็นห้องนอน
ห้องนอน
นะครับแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์คอนโดเนี่ยที่เล็กแต่พยายามที่จะออกแบบให้ระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นมันต่อกัน
แยกฟังก์ชันครับ
นะอาจารย์จะเห็นเลยว่ากระจกนะอาจารย์ก็คือกระจกเชื่อมต่อ
ซอยซอย
นะครับอันนี้ก็คือตอนเนี่ยเขาซื้อเขาเข้าไปดูที่ทางกันมา
อ๋อ อืม
ครับ
ทีนี้เขาก็คิดว่าอยู่เนี่ยก็แต่งง่ายๆก็ได้แต่ถ้าคิดถึงในอนาคตมันมีความเป็นไปได้เลย
อืม ครับ
ที่จะให้เช่าเพราะนั้นเขาก็เลยเริ่ม คอนเซปต์อย่างที่อาจารย์บอกเลยอาจารย์
ครับ
ว่าอยากที่จะให้มันมีความเป็นเอเชีย
อืม
แต่เขาเนี่ยอาจจะไม่ต้องการที่ความเป็นไทยจ๋าหรืออะไรต่างๆเพราะนั้น
อืม ครับ
อืม
มุมมองของเขาก็เลยมองไปที่ว่าให้มัน เรียบๆแล้วก็ดูเซนๆหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
ร่วมสมัยร่วมสมัย
ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่น
คุณจูนเซนนี่เป็นไงนี่คุณจูนลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เอาเหรอ
<laughs> เซนเป็นไงจูน
ก็จริงๆเส้นมันเป็นวิถีอะครับก็คือว่าเหมือนกับว่ามินิมอลอะไรก็คือน้อยนิยมอะครับพูดภาษาไทยนิยมน้อยๆ
อืม
<laughs> น่ารักน่ารัก
นุ่งน้อยห่มน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับว่า
ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวเหรอ่ะ
คือตัดทอนให้เอาติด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 ทอนตัดทอนเอาสิ่งที่จำเป็นที่มี
มินิมอลไง อ๋อ
เสื้อผ้ายังใส่ครบอยู่ครับ
ไว้
ส่วนใหญ่ที่เขาชอบกันเพราะอะไรด้วยรู้ไหมเพราะว่ามันถูก
เหรอ เหรอ
มันถูกนะอาจารย์คือ
มันเรียบ
น้อยๆแต่ดูดีอะไรเงี้ย
น้อยๆแล้วก็เรียบแต่ดูดี
แต่มัน
ใส่
อืม
ไม่กินพื้นที่ด้วยใช่
ได้น้อย ใช่ครับ
ใช่
ไหมเพราะถ้าเกิดเราเป็นทรงอะไรมากมายนี่มันจะกินพื้นที่แล้วยิ่งแบบคอนโดที่อยู่ในเมืองนะ
เยอะมากกินใช่ อาจารย์พูด ใช่ครับ
ครับ
มันพื้นที่ที่จำกัด
ไม่มีที่เพียงพอ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ใช่
มองจากด้านล่างก่อนนะครับอันนี้คือแปลนก็คือผังพื้นมองจากด้านล่างเนี่ยตรงกลางเนี่ยเป็นทางเข้าพอเปิดเข้าไปจะเห็นตรงสีด้านบนเห็นไหมฮะ
ครับ อ่า
อืม
อันนั้นจะเป็นที่นั่งซึ่งเขาบอกเลยว่าเขาไม่ต้องการที่จะมีเก้าอี้โต๊ะอะไรใหญ่โตอาจารย์
โซฟามันไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องนั่งกับพื้นแล้วกัน
นั่งกับพื้นโอ้
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวคิดเขา
อ๋อ
อืม
นะครับแล้วก็
ครับ
มุมของด้านขวาเนี่ยที่เป็นตู้หนังสือที่ต่อห้องนอนเนี่ยเขาก็อยากให้มองเห็นเข้าไปในห้องนอนด้วย
อืม
อืม
นะครับขอภาพต่อไปเลยนะครับอัน
อืม
อันนี้จากทางเข้า
นี้ก็เป็น มุมที่เปิดเข้าไปแล้ว
เปิดผนังไว้ให้เห็น
นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเห็นไหมครับตกแต่งเรียบๆแล้วก็พยายามมีม่านมีอะไรต่างๆเข้ามาพอเปิดไปนั่งกับพื้น
อืม อืม
ครับ
เหมือนญี่ปุ่นแล้วก็มีเบาะรองนั่งอะไรต่างๆด้านขวาเนี่ยเป็นห้องนอน
อืม ครับ
ความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือเขาพยายามที่จะบอกว่าไม่ต้องใช้เตียง เป็นแพลตฟอร์ม
อ๋อ
อืม
อาจารย์เป็นแพลตฟอร์มที่
ดันขึ้นมา
แล้วก็วางเตียงอยู่บนแพลตฟอร์มนั่นเลย
ยก step ขึ้นมาแล้วก็เอาฟูกลง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ออกแบบง่ายๆเอาภาพต่อไปเลยครับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งซึ่งอาจจะกระชั้นหน่อยเนื่องจากคอนโดเล็กนะครับขนาด
อืม
ใช่ใช่
เล็กเพราะนั้น เข้าไปเนี่ยก็นั่งกับพื้น
ครับ
อืม
ผมว่าเขาก็พยายามตกแต่งง่ายๆแล้วก็ไม่ได้สิ้นเปลืองนักแล้วก็ถ้ามองทางขวาเนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยก็คือตู้หนังสือ
อืม ครับ ครับ
อ๋อซีทรูซีทรู
ที่เชื่อมต่อกับกระจกด้านใน
ครับ
ภาพต่อไปอ๋อไม่ใช่
นะครับ อันนี้เป็นมุมนะครับที่มองเข้าไปตรงส่วนเตรียมอาหารที่เราเห็นเมื่อกี้
ครับ
อ๋อ
มีแถมนิดนึงอาจารย์ข้างนอกจัดส
ครับ อืม
วนข้างนอกเนี่ยทำยังไงได้บ้างครับอาจารย์
อืม
ก็
สำหรับคอนโด
สำหรับคอนโดใช่ไหม
ดูแลง่ายๆอาจารย์อะไรเงี้ย
ครับ
อืมไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมายจริงๆเราก็ใช้พวก ต้นไม้เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะนะ
ครับ
พวกเป็นพวกโมกเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยหรือพวกจังหรืออะไรพวกนี้ซึ่ง
อ๋อ ให้มันสูงในระดับสายตาใช่ไหม
ใช่
เป็น
ครับ
ก็คือ
กระถางกระถางใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้อง
ใช่เป็นกระถาง
ง่ายๆดูแลง่าย
คือ ถ้าเราพูดถึงว่าสวนที่มันอยู่ในคอนโดระเบียงมันไม่ใหญ่มาก
ครับ
เราจะไปใช้งานก็ลำบากนะถ้าเป็น
ครับ อ่า
อืม
สวนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็คือทำให้มองออกไปแล้วมีการกรองแสงด้วยใช่ไหมสีเขียว
เออ
อืม
ของต้นไม้มันก็ช่วยทำให้เราสดชื่นได้เหมือน
ครับ
ผ่อน
กัน
เออผ่อน
คลาย
นะ
คลาย
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็คือถึงจะระเบียงเล็กๆแต่ว่าพอนั่งแล้วก็ได้เห็นต้นไม้ข้างนอกเหมือนเป็น
อืม
ชั้นหนึ่ง
อ่าอ่า
อืม
นะครับของทั่วไปต่อไปเลยครับ
ครับ
เอาไปฮะ
นะครับอีกด้านหนึ่งอย่างที่บอกนะครับมุมนี้เป็นมุมสำคัญเห็นไหมครับชั้นหนังสือ
นี่
ที่ชั้นหนังสือเนี่ยข้างหลังไม่ต้องทึบก็ได้
อืม มองทะลุออกไป
โปร่ง
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไม่มี
แต่
เอา
หลัง
ผมว่า
ตัวหนังสือเนี่ย
โบ
จริงๆ
เป็นส่วนที่เชื่อมต่อ
โทษนะครับ จริงๆมันก็เหมือนคนไทยสมัยก่อนนั่งทานข้าวกับพื้นเนาะก็นั่งดูหนังกับพื้นจริงๆคนก็อย่างนั้นนะเราไม่มีเฟอร์นิเจอร์ <laughs> อยู่กับพื้นนะ
อ่า เราก็อยู่กับพื้นอยู่แล้ว ใช่
<laughs> แต่คนไทยสมัยก่อนผมว่าก็มีเสน่ห์ดีนะอืม
อืม
อืมนั่งพื้นนะ
นั่งพื้นไง
ครับ
ประหยัดพื้นที่
นักศึกษาเราก็นั่งพื้นอยู่นะ
ครับนักเรียนเยอะใช่ไหมอาจารย์
เรียนเยอะมากเออนั่งพื้นเรียน
อ๋อ อันนั้นไม่พอนั่งครับ
อ๋อนึกว่าต้องการความเป็นไทยไม่เกี่ยว
อัน ไม่ใช่อันนั้นไม่พอนั่งครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเคเออแต่นี่มองทะลุผมว่าเท่ดีเหมือนกันนะเพราะว่า
ครับผม ครับ
อ่า
เวลานั่งอยู่ก็มองทะลุเข้าไปคือทำให้ห้องดูไม่แคบ
อ่าครับ
ใช่ไหม
ใช่
ในการซีทูแบบวับแวบแวมแวมอะไรอย่างเงี้ยหรือเซ็กซี่นิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดมองทะลุไปอาจจะแฟนอาจจะแก่แล้วอะไรเงี้ยไม่สวยแต่ถ้ามองผ่านม่านอะไรบ้างมันจะดูเซ็กซี่ขึ้นใช่ป่ะ
เซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง ครับ อ่าครับครับ
คือประเด็นคืออย่าให้ชัดใช่ไหมอาจารย์
ประมาณนั้น ย้ายชัด
อ่า
เบอร์
เออดู
ให้มัน
เบอร์ไว้
คลุมเครือจะได้ดูแบบเกิดมิติแบบอุ้ย
เบลอ
เบอร์เบอร์ไว้เบอร์เบอร์ไว้
ดูเออเบลอๆไว้ตีนกงตีนกาดูไม่ชัดประมาณนั้น
ๆครับ
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
อ่า
ผมว่าความน่าสนใจคือบางทีเนี่ยถ้าไม่ได้นั่งข้างล่างทานข้าวเขาทำเป็นโต๊ะเล็ก
เป็นตั่ง
อืม
ๆ
อืม
อย่างนี้เขาเรียกตั่งใช่ไหมอ่
ต่างนะอาจารย์ซึ่งเป็น
ครับสั่ง
า
ทานข้าวนิดหน่อยก็ได้หรือตั้งทำงานนิดหน่อยก็ได้
อืมครับ
เพราะว่าคอนโดขนาดเล็กก็อยู่กันอย่างมากก็สองคน
ครับ
ใช่
ก็นั่งกันสองคนหันหน้าเข้าผนัง
ใช่
มีที่วางเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆสำหรับวางจานชามได้
ครับ
อีกอันหนึ่งผมว่าเรื่องสี
ครับ
คนเข้าใจว่าบางทีคอนโดเนี่ยมันต้องสีขาวอย่างเดียวอาจารย์
อ๋อ
บางทีอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าสีมีอิทธิพลยังไงหรือว่าฝรั่งเขามองสียังไงบ้างในความเป็นเอเชียเนี่ยอาจารย์
อืม ในวิชวลเขา
โอ้โห จริงๆนี่สำคัญมากเลยนะจริงๆแล้วคือฝรั่งนี่ชอบไม้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่ไม้ที่แบบเป็นคือของฝรั่งมันจะเป็นไม้สีจืดๆนะ
ครับ อ่า
ครับ
แล้วเขาจะชอบแบบออกแนวแบบ
ซีด
ไม้สีไม้สักหรือไม้สีโอ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่มันได้กลิ่นอายของความเป็นไม้เนี่ยเขาจะนึกถึงความเป็น
ๆอ๋อ ครับ
oriental
ครับ
อืม
ยิ่งถ้าเกิดพื้นเป็นไม้เลยนะแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยโอ้โหเขาชอบมากเลย
ครับ
อืม
คือพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ย
อืม
ครับ
แต่เราก็ต้องมาประยุกต์เข้าให้เข้ากับตัว
ครับ
ตัวสภาพของเราใช่ไหมฮะ
การตกแต่งภายในห้องด้วยเหมือนกัน
ครับ
ลักษณะการจัดวางเฟอร์นิเจอร์อันนี้สำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดวางให้ลงตัวเนี่ยห้องก็จะน่าอยู่มากขึ้น
ครับ ก็จะดูกว้างขวางเป็นสัดเป็นส่วน
ใช่ ใช่แต่บางทีคนเราไม่ค่อยเข้าใจนะยิ่งซื้อคอนโดแล้วก็ไปซื้อของแต่ละชิ้นมาผสมถ้าผสมเป็นมันก็เป็น
ครับ อืม
mix and match
ใช่
ผสมไม่เป็นมันก็เป็นแบบเหมือน
สกปรกรกเลยเถอะ
โอ้แบบเลอะไปหมดอ่ะ
มิกมิก มิกแอนเน่า
ใช่
เออ
<laughs> มิกแอนเน่า
คือบางคนแบบเอ้ยชอบอันนี้ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวมาใส่อันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วบางทีไม่
มิกแอนเละ
ครับ
ได้วัด
โอ
เพราะว่าคอนโดนี่
โอ้ย
้
โอ้โหซื้อมาเข้าไม่ได้นะแบบเข้ามุม
ชอบอะคลาสสิก
น่ากลัวมาก
โอ้โห
น่ากลัวมาก
มีช่องหลืบๆบ้างหรืออะไรเงี้ยเปิดประตูไม่ได้ติดหน้าต่างอะไรพวกนี้
อ่าฮะ เอาใช่ไม่ได้วัดพื้นที่ไว้ก่อน
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าแบบไอ้สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยถ้าให้ผู้เชี่ยวชาญเขาจะมองแป๊บเดียวเขาจะออก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการซื้อเราก็ต้องมั่นใจว่าของที่เราซื้อใส่เนี่ย
อืม ครับ
บางทีอยู่ในร้านเนี่ยเออดูดีนะพอเข้าไปที่บ้านแล้วปั๊บมันไม่ใช่อ่ะ
อืม แปลก
เพราะที่ร้านมันกว้างกว่าบ้านเราตั้งเยอะเนี่ยฮะทั้งกว้าง
เออ
ๆการจัดด้วยอะไร
ทั้งสูง
ใช่
ด้วย
ใช่
อีกอย่างหนึ่งผมว่าสำคัญอาจารย์คือบางทีเนี่ยเข้าประตูได้แต่ลืม
grouping
อืม
ว่าต้องเอาขึ้นลิฟต์
เออขึ้น
อ๋อ
เอาขึ้นลิฟต์ไม่ได้ผมเห็นหลายที่นะ
ไม่ได้
เหรอแล้วชั้น30ที่ทำไงนี่
เลื่อยอาจารย์ คือเลื่อยเลยอาจารย์เลื่อย
แบกกันอ๋อ
บันไดหนี
ครึ่ง
เรื่อยเหรอ
ไฟครับ
เลื่อยครึ่งหนึ่งก็มีแล้วเอาขึ้นลิฟต์ไป
อ๋อ
แล้วสุดท้ายมันก็ไม่สวยอย่างที่
ใช่
เราคิด
อืม
แต่ถ้าเป็นงาน built-in จะไม่มีปัญหาพวกนี้เพราะว่าช่างก็จะทำเป็นชิ้นๆอยู่แล้วขึ้นไปประกอบบนนั้น
เป็นชิ้นๆขึ้นไปประกอบอ่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งนะครับจริงๆตกแต่งเองก็ได้ให้ฝรั่งเช่าถ้าพูดกัน
า
ครับ
ง่ายๆถ้าเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรมีมุมมองไงหรือว่าบางครั้ง
อืม
อืม
ผมว่าเลือกใช้สถาปนิกนะอาจารย์ก็คือตามวิชาชีพหา
ดีไซเนอร์อ่า
ครับ
ดีไซเนอร์ที่
ครับ
ชอบพอหรือถูกสไตล์กันหรือว่าเคยทำบ้านให้ฝรั่งเช่าก็เป็นไปได้
อ่า
มันเหมือนกับการออกแบบมันเหมือนการวางแผน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะในพื้นที่ที่จำกัดเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบบางทีเสียน้อยเสียยากนะ
อ่า
อืม
คิดเองทำเองเออเองแล้วก็ซื้อมาบางของแต่ละชิ้นบางทีไม่ถูกนะ
ใช่ใช่
ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้วางไปแล้วไม่ work นะครับการทำงานอะไรพวกนี้ผมมองว่าหลายขั้นตอนแล้วบางคนนี่คือทำแล้วทุบนะครับทำแล้วทุบคือ
อ่า ครับ อืม
ทำได้อีกห้องนึงอ่ะอาจารย์ค่าทุบค่าอะไร
เออสถาปนิกไงใช่
ครับ
ถาม
อ่าใช่คิด
ไหม
คิดว่า
เอง
โอ
ไม่มีอะไรเล็กๆ
คิ
้
นะเล็กๆก็ยิ่งยากนะครับผมพูด
ดเอง
ใช่
จริงๆบางทีพื้นที่เล็กที่มัน smart แค่ smart space อะไรอย่างเงี้ย
แล้วบางทีสถาปนิกหรือ
ที่มันลงตัว
interior เขาอาจจะ save เงินให้เราได้เพราะเขาจะเข้าใจ
อ่า
อืม
save เวลา
ว่าอ่ะ
save เงิน
ใช่
อะไรต้องเสียอะไรไม่ต้องเสีย
อ่า
ครับ
ใช่บางทีไป
ครับ
นี่คือวิชาชีพเฉพาะนะครับเราก็
เสียซ้ำเสียซ้อน
ใช่
พยายามส่งเสริมเพราะนั้นผมว่าก็คือความถนัดของแต่ละคนนะอาจารย์เราผลิตบัณฑิตอาจารย์เป็นคณบดีเองก็ผลิตบัณฑิตออกไปซึ่งก็สามารถที่จะ
อืม
ครับ
ดูแลงานพวกนี้ได้อยู่แล้วเราใช้เฉพาะทางดีกว่าถ้าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญนะครับอาจารย์
อืม
ครับ
ผมว่า
แต่จริงๆแล้วคนสมัยนี้เขาก็มีไอเดียเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเกิดเรามองเราอาจจะแบบเอออยากได้สไตล์ไหนอะไรเงี้ยเราก็ปรึกษาได้
ครับ
ครับ
อืม
แต่สำคัญสุดคือถ้าเกิดทำให้ฝรั่งเนี่ยเราไม่คุ้นเคยกับฝรั่ง
นั่นน่ะสิ
ใช่
พอไม่คุ้นเคยกับฝรั่งเนี่ยแล้วเราก็ไปคาดเดาว่าเขาจะชอบอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆไม่จริง
ครับ เดา
อ๋อ
เดาไม่ถูกนะ
ครับ
อ่าจริงจริง
ซึ่งฝรั่งเขามีรสนิยมที่เฉพาะเหมือนกันคือเขาดูแวบเดียวเนี่ยเขารู้เลย
ครับ ว่าใช่
อันนี้มีรสนิยมไม่มีรสนิยมคือตีค่าราคาเออ
อ๋อเรียกว่า taste ใช่ไหมครับที่ว่า taste
อื ม
taste เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมี taste นะคือเขาดูแวบเดียวเนี่ย
ดูออก
ดูจากบางครั้งแค่ดูแบบจาก perspective ดูจากรูปดูจากอะไรเนี่ยอันนี้เขาก็พอมองออกแล้วล่ะว่ามีรสนิยมหรือเปล่าใช่ไม่ใช่นะอืม
ครับ ว่าใช่ไม่ใช่ อืม
เพราะนั้นก็เริ่มคลี่คลายกันชัดเจนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเบรกหน้านะครับเรามาโทรถามปรึกษากันได้หรือว่าใน
ใช่ครับ
Facebook นะครับดู dotvzz นะครับก็ Facebook กันมาหรือว่าฝากแปลนอะไรไว้ต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าโทรมาหาเราตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราร่วมกันตอบปัญหานะครับกับคุณมีที่เรามีทางภาคคอนโดให้ฝรั่งเช่ากันครับ
ครับ
สักครู่เดียวครับ